ห้างเก่าเนี่ย งูป่ะเฮ้ย งูป่ะเฮ้ย หนึ่งเจ็ดเจ็ดอ่ะ ห้างเก่าเขาเนี่ย ต้นสนก็มี ต้นสน โอ้มีต้นสนด้วย อืม มันป่ามันเยอะอย่างว่าเนี่ย มีป่าแล้ว ไหนพูดอ่ะ ไม่เจอมีนักลังนะไอ้สิ มีแถวนี้ไม่เคยมีนะ ดูสิได้กินอะไรในห้างกันนะห้างเก่าอ่ะ ห้างเก่าอ่ะฮะ พาไปไกลบ้านไม่ได้ทีแก่กันทั้งนั้นแหละอีถังก็แก่แล้ว กลัวงูไงเล่นป่าแถวบริเวณรอบหนองแม่นาไม่ไปไปไปไกลได้แล้วตอนนี้ ถ้าไปก็ไม่ต้องเอาหมาน้องหมาไป กลัวงูงูเยอะจงอางกลัวจงอาง เขาป่าเล็กจงอางเยอะใช่ไหมนี่ก็ไอเหลือมเยอะบ้างป่าแถวเนี้ย ป่าเหลือมมั้ยเนี่ยงูเด้อเฮ้ย ตัวเด้องูเด้องูเด้อ เอาแม่มีมีเอาเลยมีอะไรแท็กอะไรแท็ก ลากคอยเหลือมมานะหรือเหลือมจะลากลงไปนะ